Uh thank uh... you maki ที่ทมที่มรภาพไปโดยไม่ห่วงใหญ่สิทธิอนุสิทธ์ขอนาวัสการหลวงพ่าใหญ่ซึ่งเป็นที่เคารพกราบไหว้ของสิทธิ